สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาบอกในเรื่องของ โชคลาภนะคะประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นี้นะคะ ราศีรายที่จะมีโอกาสมีโชคลาภในการเสี่ยงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับบุญของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะคะว่ามีบุญนะคะมีโชคมีลาภเนี่ยนะทำบุญเสริมหนุนดวงชะตามามากน้อยเพียงใด นะคะ มีราศีมังกร ราศีมีน ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ ที่จะมีโอกาสมีโชคลาภเนาะส่วนจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับ นะคะการทำบุญหนุนดวงชะตาของตัวเองนะคะ ส่วนราศีอื่นๆนะคะราศีกุม ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีพิจิก ราศีธนู นะก็เสี่ยงโชคไว้พอลุ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ากองไพ่ ที่จะมา แนะแนวทางในเรื่องของการเสี่ยงโชคของคุณนะคะ ให้ท่านเลือกกองไพ่ทั้ง 4 กองนี้นะคะพีระมิดกองที่1นะคะสีทองกองที่ 2 สีขาวกองที่ 3 สีดำกองที่ 4 สีชมพูนะคะ เลือกกองไพ่ที่คุณชอบเลย เดี๋ยวจะเปิดไพ่ออกมา ว่าคุณจะมีโชคลาภ หรือไม่มากน้อยเพียงใดนะคะ กองที่ 1 เรามาดูกันเนาะ ว่าวันนี้ถ้าคุณเสี่ยงโชคแล้ว คุณจะได้โชคลาภนะคะมากน้อยเพียงใด ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทวดา โปรดประทานพรโชคลาภให้กับคุณนะคะกองที่ 1เราจับให้เห็นเลยนะคะ โชคลาภของคุณ กองนี้ มีโอกาสนะถ้าหากคุณรอคอยในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ตัวเลขที่คุณตั้งใจจะซื้อนั่นแหละ The Lover เนี่ยคือเราตั้งใจเรามีตัวเลขอยู่ในใจของเราแล้ว เราไม่ต้องไปเชื่อคนอื่นเลยเนี่ยนะคะ1เหรียญคือโอกาสได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต ในตัวเลขที่คุณตั้งใจจะซื้อนะคะเสี่ยงได้เลยนะ แล้วก็มันเหมือนกับว่า คือพอซื้อนะหรือว่าเสี่ยงแล้วทำจิตใจให้สบายๆนะคะ ไม่ต้องกลัวหรือว่าไม่ต้องหมกมุ่นไม่ต้องวิตกกังวลใดๆคุณจะได้รับโชคลาภ ในตัวเลขที่คุณตั้งใจจะซื้อนะกองนี้มีโชคลาภนะคะกองที่1ได้รับโชคลาภแน่นอนนะคะ ไม่ต้องตามคนอื่นนะ เพราะว่าคุณมีตัวเลขของตัวเองอยู่แล้วอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันกองที่2พีระมิด สีขาว กองนี้จะมีโชคลาภหรือไม่ หากคุณนะ จะเสี่ยงโชคในวันนี้โชคลาภในวันนี้คุณจะได้รับโชคลาภหรือไม่ขอเทวดาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณนะคะ ดลบันดาลให้คุณ ได้สมพร นะ สมปรารถนาในสิ่งที่คุณหวังไว้ โชคลาภของคุณจะมีหรือไม่ Four of Cups 4ถ้วย 5ถ้วย The Emperor 6ดาบ กองนี้นะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย มีคนหยิบยื่นโชคลาภตัวเลขให้คุณนะคะ แล้วคุณก็ไม่เชื่อเขา คุณไม่ซื้อตามเขานะ คุณเชื่อตัวเอง ตัวเลขที่คุณมีเหมือนกับว่า ที่คุณตั้งใจซื้อมันจะไม่ถูก แต่ถ้าคุณซื้อตามคนอื่น นะ อาจจะถูก มีโอกาสถูก ถ้าคุณไปซื้อตามคนอื่นนะคะ มีคนอื่นมาบอกตัวเลขให้คุณอ่ะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักของคุณนี่แหละ แต่คุณมีความมั่นใจมากเลยในตัวเลขของตัวเอง คุณไม่ซื้อตามเขา แต่คุณซื้อตัวเลขของตัวเอง นะคะ มันอาจจะไม่ถูก แต่ถ้าซื้อตามคนอื่น มีโอกาสจะถูกได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสเดินทางไกลวันนี้ ก็ระวังในการขับรถขับรานะคะ ขับด้วยความระมัดระวังและก็ปลอดภัยสำหรับตัวคุณเองและคนในครอบครัวนะคะ กองที่2พีระมิดสีดำนะคะ วันนี้คุณมีโอกาสจะมีโชคลาภหรือไม่ ขอเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ เปิดดวงชะตาโชคลาภของคุณ นะผลบุญของคุณที่ทำมา สนับสนุนให้คุณมีโชคมีลาภนะ หรือไม่กองนี้ วันนี้ 16 กุมภา มีโชคลาภหรือไม่ ถ้ากองนี้มีการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ มีการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอโชคขอลาภณวันนี้เวลานี้ นะคะ คุณจะได้โชคลาภ นะคะ อย่างที่ใจต้องการนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ้าหากมีการบน นะไปแก้ด้วย ถ้าได้รับโชคลาภแล้วนะไปแก้นะไปซื้อของถวาย ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นด้วยนะคะ น่าจะเป็นองค์ เพศชายนะคะ ที่คุณไปขอโชคลาภเนี่ยนะคะ กองนี้คุณจะได้รับโชคลาภนะคะ เป็น ที่ดินก็ได้นะ เป็นเงินทองก็ได้ เป็นสิ่งที่คุณต้องการน่ะ The Wheel of Fortune น่ะ คุณได้รับโชคลาภแน่นอนนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการ ณ วันนี้เวลานี้ กองนี้ก็ได้อีกแล้วนะคะ กองที่4กองสุดท้ายพีระมิดสีชมพู ใครเลือกกองที่4กองนี้นะ ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคในวันนี้ คุณมีโอกาสมีโชคมีลาภหรือไม่ โชคลาภของคุณ จะมาในรูปแบบไหนนะคะ ขออนุญาตเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ แนะแนวทางโชคลาภให้กับคุณนะคะ กองนี้ มีโอกาสมีโชคมีลาภไม่เอ่ย หนึ่งดาบ โอ Eight of Swords บางคนกองท่านบางท่านกองเนี้ยเครียดเรื่องของปัญหาการเงินนะคะ เงินไม่พอจับจ่ายใช้สอย แล้วก็มีเงินน้อยนะที่จะไปเสี่ยงโชคลาภด้วย แต่ เมื่อคุณตั้งใจจะซื้อนะคะ หรือว่าซื้อ ตัวเลขเนี่ยนะคะ คุณจะได้นะคะ ได้โชคลาภที่คุณหวังไว้ แต่ว่าคุณต้องเหมือนกับนึกถึง บุญนะคะ นึกถึงสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วก็ผลบุญตรงนี้จะช่วยสนับสนุนให้คุณมีโชคลาภนะคะ ฉะนั้นเวลาที่ได้โชคลาภมาก็อย่าลืมแบ่งปันไปทำบุญด้วย นะคะ หรือว่าเนี่ย คุณมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ กองเนี้ยมีปัญหาเรื่องของการเงิน แต่ คุณจะได้โชคลาภมาช่วยเหลือโชคลาภมาในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ทันท่วงทีเลยกองนี้นะคะ คุณได้โชคลาภแน่นอนนะคะ ดาบหนึ่งดาบคือการได้ชนะอุปสรรคนะได้รับความสำเร็จแล้วก็ The Wheel of Fortune คือโชคลาภนะคะกองนี้ก็มีโชคนะ แต่ว่าอาจจะได้มาแล้วได้ไม่เยอะเพราะว่าเราไม่ได้มีกำลังซื้อมากนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัวเลขนะคะ ตัวเลขโชคลาภที่จะให้ท่านสมาชิกทุกท่าน วันนี้นะคะเรามีตัวเลขที่จะให้ด้วย นะคะ ตัวเลขที่จะให้ก็จะเป็น ตัวเลข3ตัวนะคะ ไม่ทราบว่า YouTube เขากลับด้านให้หรือเปล่านะคะ ก็จะมีเนี่ยนะคะ แล้วก็ที่ขีดขีดนี้คือต้องเติมตัวเลขที่ท่านชอบนะคะ ตัวเลขไหนก็ได้ที่ท่านชอบ นะคะ3ตัวนี้ก็คือตรงนี้นะคะ ตัวข้างหน้า2ตัวเนี้ยนะคะ แล้วก็ไปหาเติมตัวเลขที่ท่านชอบเนาะ2ตัวที่จะให้เน้นๆนะคะ2ตัวที่ให้เน้นๆ นะท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปนะแคปหน้าจอ ชอบตัวไหนนะคะแคปหน้าจอไปได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกตัวเลขที่คุณชอบ หนึ่งในจำนวนนี้อาจจะทำให้คุณมีโชคลาภได้ นะคะแคปได้หรือยังแคปได้หรือยังนะคะ เราจะไม่พูดเราจะไม่บอก สำหรับท่านสมาชิกที่เข้ามาดูคลิปท้ายคลิปนะดูจนจบ ถึงจะมีโชคลาภนะคะแคปเลยแคปเลยนะคะ เป็นหลักฐานในการยืนยันนะคะว่าแม่หมอให้โชคลาภแน่นอนนะคะกล่องนี้ คลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนทุกท่าน จะได้รับโชคลาภนะคะได้เงินนะคะมาแบ่งปัน แล้วก็ช่วยเหลือในครอบครัวนะคะจับจ่ายใช้สอยอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ